สวัสดีครับนะครับวันนี้ บุรพอกระโดนนะครับพี่น้องนะครับมารีอ้นคนบ้านโคกนะครับ มื้อนี้ก็เข้าครัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็มื้อนี้ก็เมนู ง่ายๆนะครับ ยำหมูยอใส่หมูใส่ไข่มดแดงใส่ไปทั่วไปทีบเลยพี่น้อง <laughs> กินข้าวสวยนำกันเด้อนะครับ แล้วมื้อนี้ก็ เข้าครัวเด้อนะครับ เตลก็อาจจะบ่ นะครับ ก็มื้อนี้ก็ได้อยู่บ้านนะครับพักผ่อนสักหน่อยหนึ่งนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นะพี่น้องเด้อนะ นะครับไปเบิ่งเด้อหน้าตาสิเป็นตากิน ขนาดใดนะครับเบิ่งกันครับ ครับสวัสดีครับนี่ก็ ต้องขออภัยนะครับในเสื้อผ้าหน้าผมก็จะบ่เรียบร้อยนะครับมื้อนี้ก็อยู่บ้านง่ายๆชิลๆนะครับ ก็อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเมนูนะครับใส่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ ยำวุ้นเส้นนะครับพอดีเห็นไข่มดแดงนะครับเห็นวุ้นเส้นในตู้ก็เลยเอามา ลวกใส่กันนะครับ แต่พี่น้องก็ขออนุญาต ไป กินจักหน่อยก่อนเด้อไปซิมเบิ่งนะครับ ก็ พอได้คิดฮอดกันเนาะครับเนาะบ่เห็นกันโดนนะครับสวัสดีครับ